Drive and Ride Podcast ขับขี่ไปด้วยกัน อากาศหนาวๆ อากาศเย็นๆ เข้าช่วงปลายปีแบบนี้ครับ ก็มีแผนที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวกันด้วยรถยนต์ ปลายปีต่อเนื่องต้นปีแบบนี้ เดินทางท่องเที่ยวกันเยอะ เดินทางท่องเที่ยวกันบ่อย นอกจากตรวจสอบเรื่องของสภาพรถยนต์ แล้วก็เตรียมตัวเรื่องของผู้ขับขี่ ตรวจเช็ครถลาให้เรียบร้อย ดูในเรื่องของอุปกรณ์แว่นกันดงกันแดด กล้องถ่ายรูปอะไรที่จะเอาไปใช้ติดตัวเดินทางต่างๆ ก็อยากจะแนะนำให้มีอุปกรณ์ที่ควรจะติดรถในขณะที่เดินทางด้วยอ้าวไม่ให้เสียเวลาเริ่มกันอย่างแรก ล้ออะไหล่ครับยางอะไหล่คู่กับอุปกรณ์ถอดล้ออันนี้ต้องมีทำไมผมพูดแบบนี้บางคนบอกเฮ้ยบอมมีหมดทุกคันเนี่ยรถบางรุ่นบางยี่ห้อไม่มียางอะไหล่นะครับใช้เป็นตัวเขาเรียกว่าน้ำยาปะยางฉุกเฉิน puncture seal คือเอากระป๋องเนี่ยบีบเข้าไปมันจะไปเคลือบอยู่ภายในล้อยางทำให้พอวิ่งไปได้ประคองเอาตัวรอดไปได้ประเภทที่สองที่รถที่จะไม่มียางอะไหล่คือพวกที่ใส่ยางรันแฟตซึ่งยางรันแฟตเนี่ยเขาบอกว่ามันจะไม่แบนแต่แต่ติดพื้นแก้มยางมันจะแข็งก็พอวิ่งบดไปได้แต่จากเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับแล้วก็สอบถามคนที่ใช้ยางรันแฟตถึงเวลาเอาเข้าจริงๆถนนบ้านเราเนี่ยรันแฟตเอาไม่อยู่ครับพอไปเจอเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นทางขรุขระจริงๆเอาไม่อยู่สิ่งที่ดีที่สุดคือเอายางอะไหล่ขึ้นรถบางคนบอกก็มีติดรถอยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่ามีหลายคนเอายางอะไหล่ลงจากรถโดยเฉพาะบรรดาพวกรถอเนกประสงค์หรือรถกระบะทั้งหลายเพราะไม่งั้นหายครับเจอหัวขโมยเอาไปกินหมดแต่เวลาคุณจะออกเดินทางคุณอย่าลืมถ้าเอามันออกไว้ที่บ้านจะออกเดินทางไปท่องเที่ยวก็เช็คยางอะไหล่สูบลมยางด้วยยางอะไหล่เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าคาไว้อยู่ตรงที่เก็บอยู่แล้วนะอย่างน้อยก็สูบลมยางไว้สักสามสิบถ้าเป็นรถเก๋งก็ประมาณสัก สามสิบห้าถึงสามสิบแปด ปอนด์ถ้าเป็นรถอเนกประสงค์ก็อยู่ประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบสอง ปอนด์คือสูบให้แข็งเกินเอาไว้ก่อนแล้วก็ทุกครั้งที่คุณจะออกเดินทางเนี่ยก็ตรวจเช็คเรื่องของแรงดันลมยางอีกครั้งหนึ่งอันที่สองคือเรื่องของอุปกรณ์ถอดล้อบางคนบอกว่าก็เก็บไว้อยู่ไหนไม่รู้บางคนซื้อรถมายังไม่รู้เลยอยู่ตรงไหนเปิดเช็คดูซะหน่อยอุปกรณ์ถอดล้อต้องมีครบนะครับครบชุดทั้งแม่แรงตัวขึ้นแม่แรงแล้วก็ถ้าเป็นสมัยก่อนก็เรียกตัวกากบาทที่ถอดล้อแต่เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เขาจะเป็นตัวเหมือนตะขอเป็นเหล็กรูปตัว L เข้าถอดน็อตล้อของคุณได้อันนี้สำคัญยังไงอุปกรณ์ถอดล้อทั้งแม่แรงทั้งตัวถอดล้อเนี่ยสำคัญคือตรงที่ว่าถ้าใครไปเปลี่ยนล้อแม็กต้องเช็คนะครับเพราะบางคนไปเปลี่ยนล้อแม็กที่มีขนาดใหญ่ขึ้นไปเปลี่ยนล้อแม็กที่มีขนาดพิเศษรูล้อแม็กเป็นแบบพิเศษเพราะนั้นเนี่ยแม่แรงที่ติดรถกับอุปกรณ์ถอดล้อที่ติดรถใช้ไม่ได้คุณต้องหาเพิ่มเติมเสริมเข้ามานะถ้าใครที่เปลี่ยนล้อแม็กต้องเช็คดูให้ดีนะครับว่าแม่แรงยังขึ้นได้อยู่ไหมหรือใครไปแต่งรถไม่ว่าจะโหลดเตี้ยหรือยกสูงก็แล้วแต่ต้องดูด้วยว่าแม่แรงที่ติดรถสามารถจะเข้าไปยกรถเราเพื่อทำการเปลี่ยนล้อได้หรือเปล่าอันนี้ต้องตรวจสอบดูให้ดีนะลำดับถัดมาคือเรื่องกล่องเครื่องมือกล่องเครื่องมือชุดเครื่องมือที่จำเป็นติดรถเนี่ยเขาก็จะมีอย่างน้อยมีไขควงมีคีมแล้วก็มี ประแจเบอร์สิบหรือไม่ก็เป็นเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าประแจครอบจักรวาลที่ปรับหัวตามไซส์ต่างๆได้พวกนี้ก็เผื่อช่วยเหลือตัวเองในยามฉุกยามฉุกเฉินเบื้องต้นอย่างน้อยประแจเบอร์สิบเนี่ยขั้วแบตเตอรี่หลวมก็ขันได้นะเอ่อตัวของไขควงมีอะไรก็ใช้งานได้เบื้องต้นทีนี้นอกจากพวกที่ว่ามาเราจะหาอะไรติดรถเพิ่มเติมได้บ้างอย่างแรกครับน้ำเปล่าที่บรรจุขวดเอาน้ำบรรจุขวดให้เต็มไว้จะเป็นน้ำขวดลิตรก็ได้นะฮะคือเพราะอะไรเพราะติดเอาไว้คือถ้าไว้ไว้กินไว้ดื่มเนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บถ้าขวดมันเหลือฉีกฉลากออกเลยครับจะได้รู้ว่าอันนี้ไม่ใช่น้ำกินแล้วนะแล้วเติมน้ำติดตัวไว้สักติดรถไว้สักลิตรหนึ่งเก็บไว้ท้ายรถเพราะอะไรเดินทางไกลๆต่างจังหวัดบางทีไปหาน้ำสะอาดไม่ได้ในน้ำลิตรหนึ่งเนี่ยทำอะไรได้ครับเติมหม้อน้ำก็ได้เติมน้ำยาฉีดเติมไอ้ที่ฉีดกระจกก็ได้อย่างเงี้ยพกเอาติดตัวไว้หน่อยหรือบางทีเราลงไปดูถอดน็อตล้ออะไรเสร็จเรียบร้อยล้างไม้ล้างมือก็ได้นะครับมีน้ำไว้สักหนึ่งลิตรเป็นอย่างน้อยอันถัดมาเป็นเรื่องสายลากจูงครับสายลากจูงเนี่ยเวลาเดินทางไปไกลๆต่างจังหวัดคิดว่าบางคนบอกเฮ้ยถ้าเมืองไทยมีปั๊มอยู่เต็มตลอดผมก็เคยคิดแบบนั้นนะแต่ถ้ามันจับพลัดจับผลูมันต้องใช้ขึ้นมาก็ควรจะมีแต่คนที่จะเลือกใช้สายลากจูงแนะนำว่าให้เลือกใช้ในขนาดที่เหมาะสมกับรถของเรานะครับไม่ใช่เป็นรถ เอส ยู วี คันใหญ่ๆไปเอาสายลากจูงเส้นกระตึ้งบางคนพกเชือกแบบเชือกไนล่อนเส้นบางๆอ่ะคืออย่างนี้อันตรายกว่าอีกนะฮะดูที่มันเป็นสายลากจูงสำหรับรถยนต์โดยเฉพาะก็มีขอเกี่ยวมีตัวล็อกเกี่ยวที่ปลอดภัยแน่นอนทำให้ผมนึกถึงสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนผมเล็กๆเนี่ยเขามีเขาเรียกแป๊บตัดท่อแป๊บเหล็กเอาไว้เลยแล้วก็ไว้ลากจูงแบบนี้ถัดมาเลยก็คือว่าแกลลอนใส่น้ำมันเชื้อเพลิงอันนี้อาจจะบางคนผมผมพูดในแง่ถ้าจะเตรียมนะบางคนอาจจะไม่เตรียมก็ไปซื้อแกลลอนใส่น้ำมันเชื้อเพลิงตามที่มีขายตามพวกอะไรอ่ะมาร์ททั่วไปนะสรรพสินค้าทั่วไปจะเป็นโฮมโปรเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาก็มีขายพวกนี้ที่เป็นแกลลอนแดงๆอ่ะส่วนถ้านั่นคุณจะเอาแกลลอนสมัยแบบสมัยก่อนอ่ะผมนั่งรถไปกับคุณพ่อเนี่ยมีแกลลอนน้ำมันเครื่องก็เอาแกลลอนน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยแหละไปเขย่าล้างน้ำมันเบนซินแล้วก็ติดรถเอาไว้เผื่อต้องเดินไปที่ปั๊มขอซื้อน้ำมันกลับมาเติมน้ำมันหมดสายพ่วงแบตเตอรี่ครับไว้เผื่อจ้ำนะครับในขณะที่แบตเตอรี่หมดต้องทำการจ้ำแบตเตอรี่เครื่องเติมลมขนาดพกพาอันนี้ก็อาจจะบอกว่าเป็นกรณีที่ไว้ช่วยเหลือตัวเองในขณะที่มียางรั่วยางซึมอะไรแบบนี้ไฟฉายอันนี้ก็จำเป็นไฟฉายนี่บอกว่าจำเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราไปในที่ที่มันมืดๆค่ำๆเนี่ยบางทีไม่ได้ซ่อมรถหรอกเอาไว้โบกเรียกเอาไว้ส่องดูทางตามข้างทางก่อนจะตั้งสามเหลี่ยมสัญญาณฉุกเฉินก่อนจะเปิดประตูลงจากรถลงไปแล้วส่องดูซิว่ามันมีงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรหรือเปล่าเพื่อความปลอดภัยนะครับอีกอันนึงก็คือแผนที่ซึ่งเดี๋ยวนี้ในส่วนใหญ่มักจะนิยมใช้การนำทางด้วยโทรศัพท์มือถือแต่ว่าถ้าเป็นเล่มแผนที่เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเจนใครอาจจะพกติดไว้เล่มไม่กี่ตังก็แล้วแต่ในกรณีเผื่อถ้าแบตเตอรี่คุณหมดหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าถ้าไม่พกแผนที่ก็พกผมแนะนำว่าให้ติด power bank เอาไว้อย่าไปคิดว่าชาร์จอยู่ในรถได้ตลอดเวลาก็พก power bank เอาไว้สักหน่อยก็ได้ถัดมาบางคนอาจจะลืมแต่ว่าก็ต้องติดเอาไว้ก็คือคู่มือประกันภัยครับและเอกสารสำคัญคู่มือประกันภัยก็เผื่อมีกรณีมีอุบัติเหตุเนี่ยเราจะได้เอาเอกสารออกมาแจ้งเลขกรมธรรม์ได้นะครับมีเบอร์โทรติดต่อเรียบร้อยเอกสารสำคัญก็คือสำเนาทะเบียนรถพร้อมด้วยหน้าเสียภาษีเวลามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกตรวจสอบหรือมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกขอดูมีเหตุที่จะต้องแจ้งประกันภัยจะได้มีรายละเอียดของรถเราต่างๆเนี่ยไว้ครบถ้วนเลยทีเดียวสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละจะทำให้เวลาที่เราเกิดเหตุคือมันไม่เกิดอะดีที่สุดแต่เวลาถ้ามันเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย จะได้ช่วยเหลือตัวเองได้เบื้องต้น อย่างน้อยๆ ถ้าเราทำไม่เป็นเนี่ยมีคนมาช่วยก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้ให้เขาช่วย แต่ของบางอย่างเช่นผมบอกแกลลอนน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างเงี้ยคือถ้าเราเดินทางไกลปุ๊บแล้วไม่แน่ใจเนี่ยผมแนะนำว่าพอน้ำมันลดไปเหลือหนึ่งส่วนสี่ปุ๊บเนี่ยระยะทางไม่ถึงระยะทางร้อยกิโลเนี่ยก็หาน้ำมันเติมไปแล้วเติมให้เต็มถังไว้ได้แล้ว จะต้องรู้ทำข้อมูลก่อนจะได้รู้ด้วยว่าเออแวะเติมน้ำมันตรงไหน บางคนบอกเฮ้ยมีปั๊มน้ำมันตลอดทำไปเล่นไปนะ ผมเคยไปบางที่ไปทางภาคอีสานเนี่ยบางเส้นเนี่ยหกสิบโลเจ็ดสิบโลเนี่ยไม่มีปั๊มน้ำมันนะคือไม่มีปั๊มน้ำมันมาตรฐานมีปั๊มน้ำมันแบบปั๊มหลอดชาวบ้านอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่จำเป็น ก็ลองคำนวณดูว่าเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าวางแผนการเดินทางให้ดีให้ถูกต้องเนี่ยมันก็ช่วยลดสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปได้เยอะเลยทีเดียว สายจัมแบตเตอรี่ก็เหมือนกัน ผมลืมบอกไปต้องดูขนาดด้วยเหมือนสายลากจูงรถอะว่าขอสายไฟที่มันมีขนาดใหญ่หน่อย ขอสายไฟที่มันมีขนาดที่มันพอเหมาะกับแบตเตอรี่ของรถเรา ไม่ใช่ใช้สายเล็กๆ แล้วมันทนไม่ได้แบบนี้อันตรายนะครับท้ายที่สุดอาจจะเพิ่มเติมในสิ่งของอุปกรณ์เช่นผมเคยบอกอยู่เรื่อยๆอุปกรณ์ของสุภาพสตรีที่ขับรถอันนี้ไม่จำเป็นต้องไปต่างจังหวัดหรอกพกติดรถไว้เลยสุภาพสตรีที่ขับรถควรจะมีอะไรมีเสื้อยืดครับเสื้อยืดที่เสื้อยืดคอกลมปกติเนี่ยมีแขนนะครับใส่โคร่งๆสบายๆหน่อยมีกางเกงวอร์มขายาวครับหรือกางเกงสามส่วนมีรองเท้าผ้าใบติดเอาไว้ครับนะฮะมีผ้าขนหนูผืนเล็กๆสักอันหนึ่งนะหลายคนบอกทำไมก็ในกรณีถ้าขับรถอยู่ในกรุงเทพจากบ้านไปที่ทำงานนี่แหละใส่ชุดออฟฟิศใส่กระโปรงพอนั่งแล้วกระโปรงมันขับรถไปขับรถมากระโปรงมันเลื่อนเลิกขึ้นมาเนี่ยเหมือนจะโป๊มอเตอร์ไซค์มาเห็นจอดอยู่ข้างๆเดี๋ยวก็เกิดอารมณ์หื่นนะฮะหรือมามองลวนลามด้วยสายตาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ใส่กระโปรงก็จะได้เอาผ้าขนหนูผืนเล็กๆเนี่ยคลุมเข่าคลุมกระโปรงไว้ซะหน่อยในกรณีที่ติดเสื้อยืดกับชุดออกกำลังอ่ะผมพูดอย่างนี้แล้วกันแต่เป็นชุดออกกำลังที่สุภาพนะไม่ใช่ใส่แบบ sport bra อะไรอย่างนี้ไม่เอานะเสื้อยืดกางเกงวอร์มหรือกางเกงสามส่วนนี่เพราะอะไรเวลารถเสียปุ๊บคุณก็สวมเลยเอาชุดช่วยเหลือตัวเองนี่แหละมาสวมทับเอาไว้แทนที่จะใส่กระโปรงกระดอกกระแดกนะฮะก็เปลี่ยนเป็นกางเกงวอร์มทะมัดทะแมงใส่เสื้อยืดให้มันทะมัดทะแมงนะครับเปลี่ยนจากรองเท้าให้นั่นเป็นรองเท้าผ้าใบเผื่อต้องเดินไปขอความช่วยเหลือจะได้เดินได้สะดวกนะอุปกรณ์พวกนี้ติดรถเอาไว้ไม่เสียหายนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านขับรถกันอย่างปลอดภัยนะครับไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยทุกคนครับ ติดตาม Drive and Line Podcast ได้ทุกวันอังคารและวันศุกร์ทุกแอปที่ฟัง Podcast YouTube และ Facebook